Twisting my hips.
โอเคนะครับต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับสู่รายการโซเชียลทีวีนะครับ ก็วันนี้จะมา สอนวิธีการดาวน์โหลดเกมที่คล้ายๆ Overwatch ในโทรศัพท์นะครับ นี่เกมนี้นะครับเป็นของ ที่อะไร เป็นของประเทศจีนนะครับ ก็เล่นได้แน่นอนครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มมาสอนวิธีการโหลดกันเลยขั้นตอนแรกครับ คุณต้องมีเอ่อแอป Mega ครับ Mega แอป โหลดได้ใน Play Store นะครับ นี่ครับพิมพ์ว่า Mega อันแรกนะครับนี่นี่นี่ครับแล้วก็กดดาวน์โหลดแล้วมันก็ให้สมัครครับ คือวิธีการสมัครคือกด create account ใช่ป่าวะ เออกดไปปุ๊บมันก็จะให้กรอกชื่อกรอกเมลครับ แต่เราต้องมีอีเมลก่อนนะ อีเมลก็แล้วมันก็จะส่ง กรอกฟืบกด อะไรนี่แหละแล้วมันก็จะส่ง ข้อความมาในอีเมลเราไอ้แค่นี้ขึ้นอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะให้กดเข้าไปเออแบบว่า เออ กดเข้าไปในลิงก์อ่ะแล้วมันก็จะได้นะครับ ก็ขั้นตอนที่สองคือ เข้าไปในลิงก์ที่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะใต้ description ครับ ลิงก์อยู่ไหนวะ ชิบหาย เดี๋ยวว่ากูปิดแท็บไปแล้วอะ อ๋อนี่ไง โทรศัพท์แรกโอเค รอให้มันสีแดงนี่โหลด ครบนะฮะ รอบตัว เอ็ม เนี่ย นะฮะมันก็โหลดไปเรื่อยๆสักครู่นะสักครู่เน็ตแม่งขาด กูต้องไปอัพโหลดนั่งอัพโหลดนานอีกเหี้ย Wi-Fi Wi-Fi ไม่มีนะครับ Wi-Fi มันพัง แม่งล่ม โอเคครับ แล้วก็กด สีแดงครับ Open in Mega App นี่ครับ กดเข้าไปนะครับ โอ้เชี่ยร้อน ไปสิครับรอพ้องกับบินเลย โอเคครับเมื่อกี้เหมือนกดไม่โดนนะครับ ก็รอโหลดสักครู่นี่ครับแล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้สีเขียว ตรงขวาล่างกดปุ๊บ มันก็จะให้ดาวน์โหลดนะครับแต่ผมโหลดเสร็จแล้วแหละ นี่ครับพอเสร็จก็คืออย่างนี้กด นี่ มันก็จะให้ติดตั้งก็จะตั้งไปปุ๊บ มันก็จะได้ครับ ง่ายๆนะครับก็ต้อง บอกเลยว่า easy easy นะครับ ก็ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณครับจบนะครับ ครับ สวัสดีครับ